สุทินเสนอสภากลาโหมดันร่างกฎหมายสกัดรัฐประหาร
ครับ
กำหนดสามคุณสมบัติแต่งตั้งนายพล
เออ
ยกเลิกศาลจังหวัดทหาร
อืม
ผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาเองได้
โอ้ยเฉียบไปเลยไม่เล่า
สุดยอดครับผม
คือในการประชุมสภากลาโหมเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณสุทินคลังแสงในฐานะสภากลาโหมนะครับได้เสนอให้สภากลาโหมเห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมและพรบพระธรรมนูญศาลทหารครับ แจ๋วไหมฮะ
ก็จัดอยู่นะ
แจ๋วนะฮะ
เออยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตื่นเต้น
ครับ
แถมให้อีกหน่อยนะครับก็คือกฎหมายที่ปรับแก้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มีการให้อำนาจนายกครับ
อุ้ย
มีการให้อำนาจนายก
สุดยอด อืม
โดยความเห็นชอบของครม.
อุ้ย
มีคำสั่งให้พักราชการทันที ด้วยเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่า ข้าราชการทหารผู้ใด
อืม
ที่ใช้กำลังทหารเพื่อยึดหรือควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากรัฐบาลหรือเพื่อการก่อกับการกบฏ
โอ้โหคุณผู้ชม
โอ้โห
อันนี้นี่คือให้พักราชการได้นะครับ ให้พักราชการนะครับคุณผู้ชมนะครับพักนะครับไม่ใช่ลาออกนะ
ให้นี่ ถ้าเกิดมีข้อเท็จจริงนะ
เออ
ว่านี่จะก่อการใช่ไหมจะก่อการกบฏใช่ไหมเออจะใช้กำลังทหารเนี่ยในการควบคุมอำนาจการบริหารใช่ไหม
เออ เออ
ไปพักเลย ไปพักเดี๋ยวนี้เลย
ให้พักราชการได้นี่เป็นอำนาจเลยนะ
ครับผม
พย้ำอีกทีนะคุณผู้ชม
ครับ
พักนะ
พักฮะ
ไม่ใช่ไล่ออกจากราชการนะ ไม่ใช่ให้จับติดคุกทันทีในข้อหากบฏไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ประหารด้วย
ไม่ใช่นะ เออมันผิดกฎหมายมาตราอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามไม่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 นะ ไม่ไม่นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคืออันนี้คือให้พักราชการคุณผู้ชมเป็นไง
ฮะ ฮะ
มันเข้มข้นนะฮะ
เข้มข้นครับ
มันให้พักราชการเลยนะครับ
โอ้โหนี่ผมว่าโอ้โหแบบกลัวกันแบบ
กลัวเลยอ่ะเพราะอะไร
ขี้หดตดหายอ่ะ ฮะ
เมื่อคุณโดนพักราชการ
ครับ
คุณก็ต้องกลับบ้านไปพิจารณาตัวเอง
อุ้ย
เออนั่งอยู่กับบ้านนะคุณต้องนั่งนิ่งๆบนบน
เห็นไหม ฉัน ฉันทำอะไรลงไปอ่ะ
บนเลซี่บอยตัวโปรดของคุณ นั่งนิ่งๆในบ้านพักด้วย
<laughs> อันนี้คือในบ้านพักด้วยป่ะ ในบ้านพักในค่ายอ่ะ
นั่งค่ายๆบนเลซี่บอยตัวโปรดของคุณ
อ๋อครับผม
แล้วคุณก็ต้องพิจารณาตัวเอง
เออ
ว่าการกระทำของกูเนี่ย
เออ
เฮ้ยมันไม่ถูกนี่หว่า ไอ้การจะทำรัฐประหารการเป็นกบฏนี่มันไม่ดีนี่หว่า
กลับไปทบทวน
กลับไปทบทวนหน่อยบนเลซี่บอยตัวโปรดของคุณ
ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะคุณผู้ชม
ทำไมฮะ
น่าชื่นชมนะครับเพราะนี่อาจจะถือว่าเป็นการปฏิรูปกองทัพหรือเปล่า
เฮ้ยเป็นไปได้นะ
ใช่ไหม จริงๆนี่เราต้องแบบไม่ไม่เราเราเราไม่ควรมาแซวป่ะหรือไม่ควรจะมาแบบอึ้งทึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะจริงๆมันคืออาจจะเป็นการปฏิรูปกองทัพก็ได้นะครับ
ไม่แซวไม่แซว เออ ใช่ใช่ใช่
การที่ คนที่เอ้ยมีข้อเท็จจริงออกมาว่าเฮ้ยอาจจะทำการแบบนะใช้กำลังทหารทำนู่นนั่นนี่ที่มันไม่น่ารักไม่ดีแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องให้กลับไปพักเนี่ย
เออ
เออผมคิดว่าอาจจะถือว่าเป็นการปฏิรูปเปล่าการปฏิรูปกองทัพ
ก็ก็ก็จริงนะ
ได้ไหมได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ก็
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอืมแบบ
ก็
เป็นการพูดแบบดีๆไงแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบ
ค่อยไปค่อยไปขอแบบไม่ก้าวร้าว
ใช่เขาเออใช่นุ่มนวลอะไรแบบนี้หรือเปล่าอื
ขอแบบไม่ก้าวร้าวเออ เออ แล้วทหารก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออเวลามาพูดกันดีๆแบบนี้ไม่ก้าวร้าวใส่
ม อืม
ยอมทำตาม
อืม
ที่ที่ตัวแทนประชาชนพูดก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะใจดีกลับมาก็ได้ไง
อาโอเคใช่ ใช่ๆๆๆๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเป็นแบบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ได้ ก็ดีนะครับทั้งหมดนี้ผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็น่ารัก
เออ อาใช่
นะครับผมแล้วมันก็น่าเอ็นดู
อืม
นะครับผมทั้งหมดที่เรารายงานมาเนี่ยเราขาดไปประเด็นเดียวคุณผู้ชม
อืม อะไรครับ
ขาดไปเรื่องเดียวเองไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสำคัญมาด้วยนะแต่ขาดไปประเด็นนั้นก็คือว่า
ครับ ครับ
ทั้งหมดที่เรารายงานมาเรายังไม่รู้ว่าสภากลาโหมเขาตอบว่าไงอ่ะ